สวัสดีครับ ผมนาย Chawakorn Phongpansanga รหัส 663040159-1 ครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องโมเมนตัมเชิงมุมของอนุภาคครับ จากรูปนะครับ อนุภาค p มวล m เคลื่อนที่รอบแกนอ้างอิง x y z ไปตามเส้นโค้งครับ สีเหลือง ใน 3 มิติด้วยความเร็ว v เท่ากับ r dot ครับ โดยอนุภาคจะมีเวกเตอร์ระบุตำแหน่ง r ซึ่งก็คือเวกเตอร์ที่เทียบตำแหน่งของอนุภาคกับจุด O ครับ โดย r จะเท่ากับ x I บวก yj บวก zk ครับ โดยอนุภาคนะครับมีโมเมนตัมเชิงเส้น mv ซึ่งจะมีโมเมนตัมเชิงมุม ซึ่งก็คือ h0 ครับ เท่ากับค่าโมเมนต์ที่เกิดจากค่าโมเมนตัมเชิงเส้นรอบจุด O นั่นก็คือ HO เท่ากับ R คูณ mv ครับ โดยโมเมนตัมเชิงมุมนะครับจะมีหน่วยตามระบบ SI ก็คือหน่วยเป็นนิวตันเมตรคูณวินาทีครับ หากพิจารณาโมเมนตัมของแรงลัพธ์ซิกมา F รอบจุด O นะครับ ก็จะได้ซิกมาเท่ากับ R คูณซิกมา F ก็จะเท่ากับ R คูณ mv dot นะครับ หรือ ma ครับ ดิฟ h0 ต่อ t ก็จะได้ h0 dot ซึ่งจะเท่ากับ r dot คูณ mv บวก r คูณ mv dot ครับ ก็จะเท่ากับ v คูณ mv บวก r คูณ mv dot ครับ โดยตัวนี้นะครับจะมาจาก v เท่ากับ r dot ตัวนี้ครับ ซึ่งพจน์นี้นะครับจะเท่ากับ 0 ทำให้เราได้ h 0 dot เท่ากับ r คูณ mv ก็จะเท่ากับ r คูณ f ครับ ไปรูปนี้จะเป็นภาพในมุมมอง 2 มิติที่ จะมีการวิเคราะห์มุมเซตาระหว่างจุด R กับ V นะครับ ถ้ามองตั้งฉากกับระนาบ A ขนาดของโมเมนตัมเชิงมุมจะเท่ากับผลคูณระหว่างขนาดของโมเมนตัมเชิงเส้นกับระยะฉากแสดงในรูปนี้เลยครับ โดยสามารถเขียนรูปสเกลาร์ในสมการนี้ครับ h 0เท่ากับ mvr sin เซตามีตำแหน่งและความเร็วระบุไว้ดังภาพครับ โดยกระทำแรง F โจทย์จะให้หาโมเมนตัมเชิงมุมที่จุด S0 หรือที่จุด O ครับ หรือว่า S0 ครับ แล้วก็อนุพันธ์เวลาของโมเมนตัมเชิงมุมคือ h dot ครับ โดยเราจะมาทำกอไก่ก่อนนะครับ จาก0นะครับ F h 0เท่ากับ r คูณ mv ครับ ก่อนอื่นเราต้องมาหา r ก่อนนะครับ โดย r คือระยะจากอนุภาคไปถึงจุด O ครับ ก็จะมีจากจุด O มาแกนนี้ครับ ก็จะเป็น 3i ครับ แล้วก็จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ก็จะเป็น 6j ครับ แล้วก็จุดนี้กับจุดนี้จะได้เป็น 4k ครับ โดยเราจะได้ r เท่ากับ 3i บวก 6j บวก 4k ครับ m ก็คือมวลนะครับ โดยโจทย์กำหนดมวลเป็น 2 กิโลกรัมครับ ก็จะคูณ 2 คูณ v จากโจทย์นะครับ v โจทย์กำหนดให้เป็น 5 เมตรต่อวินาทีไปทางแกน y ครับ ก็จะได้เป็น 5j ครับ เมื่อทำการคูณกันผมจะทำการคูณเมทริกซ์นะครับ ก็จะคูณจากเป็นแนวนี้นะครับ คูณลงก็จะได้เป็น 30k นะครับ แล้วก็จะเป็นคูณขึ้นก็จะเป็นนี่ครับ ก็จะได้เป็นลบ 40i นะครับ โดยเราก็จะได้เป็น จะได้ h0 เท่ากับ 30k ลบ 40i จะเขียนใหม่เป็นลบ 40i บวก 30k หน่วยเป็นนิวตันเมตรต่อวินาทีนะครับ ไม่ใช่ครับ หน่วยเป็นนิวตันเมตรวินาทีครับ ขอไข่นะครับ โจทย์จะให้หาอนุพันธ์เวลาของ S0 นะครับ ก็คือ h dot h o dot ครับ ก็จะเท่ากับ r คูณด้วย f ครับ นี่ครับ จากที่เราพิสูจน์สูตร เมื่อกี้เราหาไว้ได้ก็จะเป็น 3i บวก 6j บวก 4k ครับ F โจทย์ให้เป็น 10 นิวตันนะครับ ขึ้นทิศทางเป็นตามแกน z นะครับ จะได้เป็น 10k ครับ เราก็จะทำการคูณเมทริกซ์เหมือนเดิมนะครับ จะทำการคูณลงก่อนนะครับ ก็จะได้เป็น แบบนี้ครับ คูณลงจะได้ 60 i ครับ ลบด้วยคูณขึ้นครับ จะเป็น ลบ 30 j ครับ แล้วก็จะได้เป็น นี่ครับ 60 i ลบ 30 j หน่วยเป็นนิวตันเมตรครับ ได้คำตอบของข้อ 1 แล้วครับ ขอบคุณครับ มาดูตัวอย่างที่ 2 นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดขนาด ของโมเมนตัมเชิงมุมทรงกลม รอบ 2 กิโลกรัมนะครับ รอบจุด O กไก่ให้หาโมเมนตัมเชิงมุมในรูปของเวกเตอร์ครับ ก็คือ h0 แล้วก็มีสัญลักษณ์เวกเตอร์ครับ ขอไข่เป็น จงหาโมเมนตัมเชิงมุมในรูปของสเกลาร์ครับ เราจะมาทำกอไก่ก่อนครับ จากสูตรนะครับ h0 เท่ากับ r คูณ mv นะครับ r ของเราก็จะได้เป็น นี่ครับ ขออภัยครับ จากจุดนี้กับถึงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็น 12 เมตรครับ ตามแกน x ก็จะได้เป็น 12i ครับ บวกกับ จากจุดนี้ครับ ถึงจุดนี้ก็จะเป็น 5j ครับ เป็นบวกเพราะว่า ขึ้นตามแกนนี้ครับ แกน y เป็นบวก คูณ m นะครับ m ของเราก็จะได้เป็น 2 กิโลกรัมนะครับ v นะครับ v ในข้อนี้นะครับ มันจะโจทย์จะกำหนดเป็น 7 เมตร per second ทำมุม 45 องศา ตาม กับแกนนี้นะครับ เราก็จะแตกแรงเข้าแกน x และแกน y ครับ เราจะแตกแรงได้เป็น 7 cos 45 บวก 7 sin 45 ครับ ก็จะเท่ากับ อันนี้ดึงลงมาเลยครับ 7 cos 45 ก็จะได้เป็น 4.95 ครับ ขออภัยครับ ตรงนี้เป็น i ครับ ตรงนี้เป็น j ครับ เป็น i เพราะว่าแตกเข้าแกน x เป็น cos ครับ แล้วก็แตกเข้าแกน y เป็น sin ครับ จะได้เป็น 4.95 i บวก 4.95 j นะครับ เราจะทำการคูณ 2 เข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็น 9.9 กับ 9.9 นะครับ คูณกัน โดยรอบนี้ผมจะไม่คูณเมทริกซ์ให้ดูนะครับ ก็จะได้เป็นคำตอบเป็น 69.3 k กิโลกรัมคูณเมตร per sec เมตรกำลังสอง per sec ครับ ต่อไปเป็นขอไข่นะครับ หาโมเมนตัมเชิงมุมในรูปของสเกลาร์นะครับ ในรูปของสเกลาร์เราก็จะหาจาก root ของกำลังสองของเวกเตอร์ทั้งหมดนะครับ โดยเราจะไม่มี i กับ j นะครับ เราก็จะทำแค่ของ k นะครับ ก็จะได้เป็น root ของ 69.3 ยกกำลังสองนะครับ ก็จะได้ 69.3 เหมือนเดิม หน่วยเป็นกิโลกรัมคูณเมตรกำลังสอง per sec เหมือนเดิมครับ ครับ จบแล้วครับ